ห้า เฟซบุ๊ก กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมหมอเขียว คุณพัทยาคชกฤษ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านอาจารย์ ดิฉันก็พยายามเลิกอยาก แต่เผลอเป็นทุกข์ เรื่อยเลยค่ะ พอได้กลิ่นอาหารที่มีเนื้อสัตว์ ก็จะเหม็นคาวมาก คืออยากให้คนอื่น เชื่อว่ามันมีโทษและมีและเป็นบาป แต่เขายังยืนยันว่าเป็นอาหาร เหมือนกับดดิฉันเมื่อก่อนนั่นแหละค่ะ รู้ด้วยนะแต่ก่อนตัวเองก็หลงเหมือนกัน <laughs> เออรู้ตัวด้วยแต่ก่อนอาจารย์ก็หลงเหมือนกันนั่นแหละ นะ ท่องไว้ค่ะนะเหมือนที่อาจารย์บอก คือเขายังไม่รู้ เขาน่าสงสาร เรื่องเล็กๆไม่น่ายาก แต่เผลอตลอด จึงทำให้เกิดทุกข์กราบสาธุค่ะ ท่านอาจารย์ขอขอบพระคุณเกี่ยวกับเรื่องใบหม่อนด้วยนะคะ ดิฉันกราบขอบพระคุณค่ะสาธุอ่าตกลงนะ อ้าวก็รู้เหตุอยู่นี่ก็รู้เหตุตัวเองมันเผลอสติเรื่อยก็ให้มีสติตั้งมั่น ให้มีเมตตานั่นแหละ เขายังไม่รู้เขาน่าสงสารจริงๆ ถ้าเขารู้เขาไม่ทำเขาทำเพราะเขาไม่รู้จริงๆ คนเรามันมีวิบากเรื่องไม่รู้นี่เยอะ ไม่รู้ทางดับทุกข์ ไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงนี่เยอะมาก ถ้าเขารู้เขาไม่พากันทุกข์ขนาดนี้ ถ้าเขารู้เขาจะไม่ทำ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาทุกข์มากขนาดนี้ คนในโลกทุกข์มาก แสดงว่า ไม่รู้วิธีกำจัดทุกข์ ไม่รู้วิธีกำจัดปัญหา ถ้าเขารู้วิธีกำจัดทุกข์กำจัดปัญหาต่างๆ ทุกข์ หรือปัญหาต่างๆมันไม่มากขนาดนี้หรอก แต่เขาไม่รู้มันจึงมาก ส่วนเรานี่รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร และการปฏิบัติที่ถูกต้อง แก้ปัญหาได้ทำยังไง ทำตามพุทธะเราก็เลย ปัญหาน้อยของเราปัญหาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ของเขาปัญหาเยอะของเราปัญหาน้อย อ้าก็มีสติรู้ให้ชัด อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์ <laughs> นั่นนะ พิจารณาให้ชัดแล้วก็ให้เมตตาท่านที่ยังทำไม่ได้โอ้เป็นสัจจะขนาดพระพุทธเจ้านะ ยังบำเพ็ญผิดเนี่ย จะว่าไปจริงก็สามสิบห้าปีนั่นแหละ ของพระชนชีพของพระองค์ นะสามสิบห้าปี นะ หกปีสุดท้ายเนี่ย เป็นวิบากที่ไปเพ่งโทษ พระพุทธเจ้าองค์กัสสปะว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้า นะต้องรับวิบากสืบเนื่องมานิเศษวิบากทำให้หลงทางอยู่หกปี ไปเชื่อฤาษีชีไพรคนที่เขาพาปฏิบัติแบบผิดๆเนี่ยเขาพาทำอะไรทำหมดตามเขาหมดเลย ปรากฏว่าทำเสร็จไม่พ้นทุกข์ท่านก็เลยรู้โอ้ไม่ใช่ทาง ใช้วิบากหมด พอใช้วิบากหมดก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทางก็เลยเลิกไม่ทำต่อละเลิกละไม่เอาละ อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ใช่ทางก็เลยเลิก นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะ ก็นั่นแหละถ้าเราเข้าใจขนาดระดับพระพุทธเจ้ายังหลงทางเลย ท่านยังไม่ได้หมายความว่ายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยที่ท่านมีภูมิจริงๆแล้ว ท่านมาเกิดชาตินี้นั้น ท่านมีภูมิที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว รอแต่พุทธการกธรรมเท่านั้นเอง นะแต่ก็ต้องใช้วิบากไปก่อนใช้วิบากหมดแล้วท่านก็ ภูมินั้นก็ออก เห็นไหมยังต้องหลงทางแหละ น่าเป็นวิบากสิบเอ็ดประการ ในพยาสนาสูตรที่ไปเพ่งโทษอริยะมา จะมีความหลงผิด ไม่บรรลุธรรมธรรมที่บรรลุแล้วเสื่อมหรือว่าหลงผิดอย่างเงี้ยโอ้คนในโลกถึงหลงผิดเยอะเยอะน่าสงสารใครจะไปอยากหลงผิดใช่ไหม ใครก็อยากทำถูกให้ตัวเองพ้นทุกข์ทั้งนั้นแหละ ใครก็อยากพ้นทุกข์อยากผาสุกทั้งนั้นนะ ไม่มีใครอยากหลงผิดหรอก แต่เขาก็หลงผิดตามวิบากของเขา ตามกิเลสของเขา นะ มีกิเลสมีวิบาก นะในพยาสนาสูตรก็หลงทางไปเรื่อยไปเรื่อย วิบากเพ่งโทษอริยะ นะบวกกิเลสก็หลงไป เป็นเช่นนั้นก็น่าเห็นใจน่าสงสารจนกว่าเขาจะทำดีมากพอใช้วิบากกรรมหมดและทำความดีมากพอ นะ จึงจะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม นะ ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมแล้วปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับ จริงๆทุกคนก็จะพ้นทุกข์อยู่แล้วละ นะเพียงแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นอยากให้เขาพ้นทุกข์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นเอง นะถ้าเราไม่ไปยึดว่าเขาต้องพ้นทุกข์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราจะไปทุกข์อะไร ใช่ไหม ไม่ต้องไปอยากให้เขาพ้นทุกข์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปได้เราก็อยากก็ได้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปอยาก นะเขาจะพ้นทุกข์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้หรือพ้นทุกข์ในช่วงเวลาต่อไปก็ได้ จริงๆทุกคนจะพ้นทุกข์อยู่แล้ว พอเวลาทุกข์เกินทนนี่เขาจะทำชั่วต่อไม่ได้แล้วเขาจะหันกลับมาทำดี นะพลังความดีก็ทรงสุดท้ายก็กลายเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุด กลายเป็นคนดีที่ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมแล้วก็พ้นทุกข์ในที่สุดทุกคนนั่นแหละก็จะพ้นทุกข์ทั้งหมดอยู่แล้ว นะไม่เร็ว ก็ช้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าหรือไม่ก็ชาติอื่นๆสืบไป <laughs> นี่คือสัจจะอย่างนี้สุดท้ายเขาก็พากันพ้นทุกข์กันหมด นะเราก็ไม่ต้องไปห่วงใครหรอก จะมีพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์คอยช่วยอยู่แล้วแล้วเราก็ช่วยอีกแรงหนึ่ง นะช่วย ทำความจริงออกไปเปิดเผยความจริงออกไปเขาจะบันทึกไว้ในจิตเขา วันที่เขาทุกข์เกินทน วันที่วิบากดีออกฤทธิ์เขาจะเอาข้อมูลนี้มาใช้ แล้วเขาจะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุด นะ เพียงแค่เรานั้นไม่ไปยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเองว่า เขาจะพ้นทุกข์ตอนไหน ถ้าเราไปอยากไปยึดมั่นถือมั่นว่าโอ้ยเขาพ้นทุกข์เร็ว จะสุขใจชอบใจพ้นทุกข์ช้าจะทุกข์ใจไม่ชอบใจเราก็ทุกข์เท่านั้นเอง พอไม่เกิดดังใจหมายเราก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นเขาจะพ้นทุกข์เร็วพ้นทุกข์ช้าเราก็สุขใจชอบใจได้ นะเรายินดีที่จะปล่อยให้เป็นไปตามวิบากของแต่ละชีวิต นะ นั่นเป็นสัจจะอย่างนั้นเพราะงั้นไม่ต้องไปกังวลอะไร นะทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ ให้เขาบันทึกไว้ในจิตเขาถึงวันหนึ่งเขาจะมาใช้แล้วเขาก็จะพ้นทุกข์ในที่สุด นะก็มีสติดีๆมีสติดีๆให้ปัญญากับตัวเองดีๆก็จะคลายความทุกข์ลงไปได้ นะ จากแชทซูมคุณจทาจุธามาศวอลเกอร์ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ ใช่ค่ะอเมริกาไม่สามารถคุ้มครองใครได้หรอกค่ะ พลเมืองของเขาเองก็ยังไม่มีความสุข มีการเอารัดเอาเปรียบกันเอง มีแต่การเอาไม่รู้จักกับการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ภูมิใจมากที่ประเทศไทยให้กลับมาค่ะอ่าดีอ่านี่เขาเข้าใจดี แต่ก่อนอยู่อเมริกาเลยเข้าใจดีนะ อ้าว มาดูพระไตรปิฎกกันต่อไปนะ วันก่อนนั้นนะก็ได้พูดถึง นาควรรคที่ยี่สิบสามพระ